กับคู่สมรสนะครับ บอกน้องฝ้ายแล้วเรามาหาพ่อหน่อย พ่อของน้องเมย์มาตรงนี้เอออ่ะน้องฝ้ายมานิดหนึ่งแล้วมามามาหาพ่อ วันนี้ เจ้าบ่าวก็หล่อ เจ้าสาวก็สวย หลายคนอิจฉาเจ้าบ่าวและก็อิจฉาเจ้าสาวในเวลาเดียวกัน อ่ะ แม่เจ้าสาวชมไม่ได้อ่ะ ตอนนี้นะคุณพ่อ อ๋อแม่ครัวโอ้ยปิดแม่มันปิดชื่อมันบังหายเนี่ยเออ แม่ครัวที่ไหนเนี่ยฮะ อ๋อที่บ้านบ่อ แม่ครัวจากมาจากทางบ่อ นะครับอาหารอร่อย อ๋ออร่อยทุกคำ
เชิญครับเชิญครับ
ก็ต้องขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับทุกทุกท่านนะที่ให้เกียรติเดินทางมาถึงนะครับตอนนี้เราทานอาหารกันก่อนเนาะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง นะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้ทางท่านเจ้าภาพนั้นได้จัดเตรียมอาหารอย่างเลิศรสทีเดียวนะเลิศรสทีเดียวนะครับ ซึ่งแม่ครัวนะครับมาจากทางตำบลบ่อ นะครับ และพวกคุณนั้นมีแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยๆนั้นไม่กี่แห่งนะครับและจำนวนไม่กี่แห่งนั้นก็มีที่ตำบลบ่อนะของที่นี่นะนะเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งแม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยอร่อยนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วนะก็ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านขอต้อนรับและก็ขอต้อนรับในเรื่องของอาหารนะครับขอรับรองอาหารเป็นลำดับแรกเลยนะครับตอนนี้ทางคณะเจ้าภาพนั้นได้จัดเตรียมอาหารไว้รอต้อนรับนะครับสองที่ด้วยกันครับ สะดวกที่ทางด้านหน้าเวทีนะครับก็เรียนเชิญตามอัธยาศัยหรือว่านะครับจะสะดวกที่บริเวณของสถานพิธี นะครับของงานมงคลสมรส ก็เรียนเชิญนะครับในทุกส่วนตรงนี้นะครับในทุกๆส่วนตรงนี้เรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยก็เป็นกันเองกันแล้วกันวันนี้เราทานกันแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
พี่เหรอสวัสดีครับ
ก็คงเป็นความโชคดีในหลายๆส่วนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ทางราชการนะครับซึ่ง ทางคณะรัฐมนตรีนั้นยังไม่ประกาศอย่างเข้มข้นสำหรับจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับ
เหรอ สบายดีเหรอ เหรอหน่อย ไอ้เจ้า โอเคครับ
แต่เราก็เชื่อเหลือเกินว่าเมื่อล่วงปีใหม่ไปแล้วในทุกๆส่วน นะครับที่มีพื้นที่เสี่ยง คงจะต้องใช้มาตรการที่เข้มข้นขึ้น
เช็คเช็คเช็คอินยัง
นะครับ ตอนนี้อาจจะยัง
<laughs>
ให้เรานั้นได้สบายสบายผ่อนคลายกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของความสะอาดนะครับและก็ในเรื่องของการที่ห่างไกลจากเชื้อไวรัสโควิดนะครับเราก็ต้องตระหนักกัน
อันนี้สวยนะอันนี้สวยนะ
นะครับยังต้องตระหนักกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณครับที่หลายๆท่านนั้นปฏิบัติตามคำแนะนำในส่วนทางของอสม หรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางสาธารณสุขนะที่ เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับแล้วก็ได้นำเครื่องสแกนในเรื่องของอุณหภูมินะครับแล้วก็นำเรื่องของน้ำยาแอลกอฮอล์มานะครับแล้วก็ยังได้จัดแมสนะครับที่จะมอบให้กับหลายๆท่านที่ไม่ได้นำมานะครับ เรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยนะเรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยนะครับอีกสักครู่หนึ่งใกล้ๆกับเวลา แปดนาฬิกานะครับก็ต้อง เรียนเชิญในส่วนทางคณะเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปจัดเตรียม
หนูนี่พ่อเหรอ พ่อเหรอโอ้โหพิมพ์เดียวเป๊ะเลย
นะครับไปจัดเตรียมในเรื่องของ
เหมือนเลยเนาะ
ขบวนขันหมากเนาะ
เออเยี่ยมเลยครับ ครับโอเคครับ คิวสาอ่า ออกสื่อหน่อย อ่า กินข้าวกันกินข้าวกัน
ซึ่งขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกากับสี่สิบห้านาทีโดยประมาณ นะครับซึ่งตามกำหนดนั้นนะครับก็จะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกากับสิบเก้านาทีนะก็เป็นเวลาที่ขบวนขันหมากนะครับของทางฝ่ายเจ้าบ่าว ถึงจะได้ ยกขันหมากนะครับมาอย่างบ้านเจ้าสาวนะครับ ก็ขอฝากในส่วนทางของพี่น้องทาง ทางเจ้าบ่าวก็แล้วกันนะครับนะซึ่งจะเตรียมไว้เป็นคู่ๆแล้วก็มาเป็นคู่ๆมาเป็นแถวนะครับการบันทึกภาพต่างๆจะได้สวยนะสวยงดงามนะครับแล้วที่สำคัญนะครับทางด้านในของบ้านเจ้าสาวนั้นพอเราจัดเตรียมนู่นเตรียมนี่แล้วนะทำให้คับแคบนะครับฉะนั้นขอนะครับขอให้มาเป็น คู่คู่อันไหนที่เราจัดไว้ต้นๆก็มากันตามลำดับก็แล้วกันนะครับก็ขอแล้วก็ขอต้อนรับมาถึงแล้วนะครับขอต้อนรับท่านด้วยอาหารนะครับซึ่งแม่ครัวทางบ่อนะทางตำบลบ่อนั้นได้จัดเตรียมไว้สองที่ด้วยกัน ครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวที หรือทางใดพิธีนะครับวันนี้จะเห็นได้นะครับในทุกส่วนนั้นเราจัดในเรื่องของบุฟเฟ่นะครับซึ่งเป็น สิ่งที่เรียบง่ายและก็เป็นกันเองในบรรยากาศนั้นจะ
สวัสดีครับ
เป็นกันเองนะครับแล้วก็ขอต้อนรับนะครับ วันนี้เห็นหลายๆท่านมาแล้วก็ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ดีใจแทน คู่สมรสดีใจแทนเจ้าภาพนะครับ วันนี้การต้อนรับไม่ทั่วถึงไม่ว่ากันเนาะ นะครับทั่วในทุกๆส่วนก็ต้องขอประทานอภัย
มองกล้องอ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้นี่นักร้องจะมาถึงกี่โมงเนี่ย <laughs> เดินทางมาแล้ว
โอเคครับ เนี่ย
นักร้องนี่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะขึ้นร้องชุดนี้เลยนะ
หยุดเคี้ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับจะมีนักร้องสาวสวยขับกล่อมบทเพลงให้เราได้รับฟังกันนะครับฉะนั้น
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม โอเค
ไม่รีบร้อนพี่น้องไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะเดินทางมาจาก ถิ่นฐานใดก็ตามนะถ้าหากไม่ด่วนที่จะกลับเนาะวันนี้ เรานั่งรับทานอาหารกันไปแล้วก็ฟังบทเพลงเพราะขอต้อนรับนะครับพี่น้อง น้องๆพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลตะปอนนะครับวันนี้เพื่อนพ้องพี่น้องของเรานะเป็นฝั่งเป็นฝาซึ่งเราก็อยากเห็นกันมานานแหละนะว่าเมื่อไรน้องเมย์นะจะได้แต่งงานสักที วันนี้ที่เหอะมีหลายๆท่านจะได้อิจฉาเจ้าบ่าว แล้วก็ได้อิจฉาเจ้าสาวนะครับทั้งสองนี่เหมาะสมนะครับไม่ว่า รูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็ในส่วนหน้าที่การงานต่างๆนะครับวันนี้ทุกอย่างนั้นลงตัวแม้กระทั่งเรื่องของบรรยากาศวันนี้นะครับ ทานอาหารกันก่อนเนาะทานอาหารกันก่อนนะครับ
อ้าวสวัสดีจ้า ไปแล้วเหรอกลับแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแปดนาฬิกาแล้วล่ะเนาะตอนนี้เจ็ดนาฬิกากับห้าสิบเก้านาทีนะห้าสิบเก้านาทีซึ่งเรากำหนดณเวลา
แล้วไปงานนู้นต่อ ลองลอง ลอง
แปดนาฬิกากับสิบเก้านาที
หนึ่งสองสาม เออ
นะซึ่งเป็นเวลาที่จะได้
โอเคมองกล้อง ไอ้ยา
เคลื่อนขบวนขันหมากนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้อยู่ ร่วม ต้อนรับขบวนขันหมากนะ
ดีผู้จัดการ
ลูกหลานถิ่นฐานเดิมขององค์พระยาตาก
สวัสดีครับ
นะครับเดิมท่านพ่อแม่พี่น้องก็รู้แน่เป็นที่นี้แล้วฟังบทเพลงเพราะๆนะฮะจากนักร้องสาวสวยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ อ่าจ้าอยากกินนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงช้าๆในช่วงแรกๆกันก่อน น้ำพึ่งเดือไม่ได้ มานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตา สวรรค์ คงส่งลงมาให้เจอ
ใครวะเนี่ย ฮะ ใครวะเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย
จ้องมอ ตา เพลงแรกแล้วกันนะคะนางฟ้าประน้ำผึ้งนะคะยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ
สิบคน
ทานเยอะๆนะจ๊ะ
จะขอตักบาตรร่วมขัน คงมีสักวัน จะมา ขอบคุณค่ะนะ ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคย เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้มีดีอะไร เจอหน้ากันที่ไร หัวใจสั่นรัว โอ้ใจ เอ๋ย ก็ เพลอตัวรักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคย บอกให้ลูกบอกกับเพื่อนมันก็มันจะ บอกให้ลูกบ้านแต่ ก็ เพลอตัวรักเขาแล้วสิขอบคุณค่ะ
ยกขันหมากยังไม่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ตามนะครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวได้เพียงลมลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย ก็ขอ
สมุทรสาครนี่ต่างคนต่างอยู่นะ
อันนี้ต้องห่างกันสักพักนะคะ หายไหว เธอนำทางฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ เปลี่ยนบรรยากาศมาฟังเพลงลูกกรุงกันบ้างนะคะ หยาดน้ำตาลน้ำขึ้นเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า เรื่องตาจากฟ้า แม้อยู่ใน ความมืดมน
เดี๋ยวก็ฝากนิดหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงจังหวะที่มีขบวนขันหมากมาขอสับเปลี่ยนเป็นเพลงมันๆเนาะ พอเตรียมเพื่อนเจ้าสาวจะเตรียมแดนซ์แล้ว ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะอาหารและเตรียมไว้พร้อมนะครับสองที่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าเวทีหรือว่าทางในสถานที่พิธี
เดี๋ยวเฮียสบายดีนะ
นะแห่งนี้นะครับ
อ่า ฮะเรียบร้อยแล้วเฮีย
คงใกล้มาแล้วล่ะเนาะขบวนขันหมากนะ
แล้วแล้วเพิ่งมา อ๋อ
แล้วจึงฝันใฝ่
ทุกท่านนะฮะ
ค่ะหยาดเพชรนะคะช่วงนี้ฟังเพลงลูกกรุงไปเรื่อยๆสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะคะ
โทษนะ
เราขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะที่ให้เกียรติเดินทางมาถึงนะครับ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว
เชิญถ่ายรูปกับเจ้าสาวหน่อย
อยู่บนฟากฟ้า
ดีจ้า
พักดี
อ่านะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยจ้า
สาย ถักทอด้วยรักละมุน
นี่
คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น ก่อนนอนคืนนั้นอยู่บนนี้ ให้เธอได้พักพิง และนอนหลับไหล
อ่า เจ้าสาว จ้าเรียบร้อยค่ะ เจ้าสาวถ่ายภาพคู่กับ
มาร้อยเรื่อง
เชิญ
เก็บยาน้ำค้างกลางใจ มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอทุกคืนวันอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกลางของรักนี้ที่ยาวนาน ให้เธ
กันตรงนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคงไม่ด่วนที่จะกลับนะครับ ตอนนี้ขบวนขันหมากนั้นได้ออกจากโรงเรียนวัดวังยาวลากแล้วล่ะเนาะคง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติกับ คู่สมรสและก็ทางเจ้าภาพ
เก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บยาน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจร้อยรวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น และนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น
เต็มตรงนี้ให้สมบูรณ์นะครับกับบรรยากาศนะครับแล้วเรารอดูร่วม ต้อนรับขบวนขัน